อ่าสวัสดีนะครับ นักเรียนทุกท่านนะครับเนาะก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของนะครับ การแปลงเลขการบวกเลขฐานนะพูดทีนะครับ จะเป็นเรื่องของการบวกเลขฐานนะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของการบวกเลขฐานสองใช่ไหมครับเนาะเทคนิคของมันเราเคยพูดไปแล้วว่าหนึ่งบวกหนึ่งได้ ศูนย์ทดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าในกรณีเราเจออีกเคสหนึ่งก็คือหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเราได้เท่าไหร่นะ ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ แต่ว่าเรายังไม่หมดใช่ไหมครับ ก็คือศูนย์บวกหนึ่งได้ เท่ากับหนึ่ง อย่าลืมว่าได้หนึ่งก็ต้องทดอีกเท่าไหร่นะหนึ่งแบบนี้นะครับ เราก็เลยเรียนกันไปเรื่องของการบวกเลขฐานสองไปแล้วอ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการบวกเลขฐานแปดและการบวกเลขฐานสิบหกกันนะครับ เราจะให้จบในคลิปนี้เลย นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับเนาะอ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันต่อเลยนะครับ ทีนี้ การบวกเลขฐานแปดนั้นจำไว้เลยนะครับอ่าการบวกเลขฐานแปดนะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของการบวกเลขฐานแปดเทคนิคของเรา นะครับจำแบบนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ตัวแปร a a คือตัวเลขที่หนึ่งนะครับ อ่าผมเขียนตัวเลขหนึ่งแล้วกัน a คือตัวเลขหนึ่ง b คือตัวเลขสอง นะครับ ตัวเลขสอง นะครับ เมื่อไหร่ที่เป็น a บวก b ก็คือหมายความว่าตัวเลขที่หนึ่งกับตัวเลขที่สองบวกกันแล้วถ้ามากกว่าเจ็ด นะครับ บวกกันแล้วมากกว่าเจ็ด ก็คือตั้งแต่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ บวกกันแล้วมากกว่าเจ็ด นะครับ ดังนั้นเลยถ้าเมื่อไหร่บวกแล้วมากกว่าเจ็ดเพราะฉะนั้นให้ทำการเอา สองตัวเลขที่เราเอามาหากันแล้วเอามาบวกกัน บวกกันเราได้เท่าไหร่ให้ลบออกด้วยแปด แบบนี้เทคนิคเราจำแค่นี้ครับ ให้จำง่ายๆว่า เมื่อไหร่สองตัวบวกกันแล้วนะครับ a บวก b รวมกันแล้ว ได้เท่าไหร่เช่นได้เก้าถ้าเก้ามากกว่าเจ็ดแสดงว่า สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ a บวก b ก็คือได้เก้า เก้าลบแปดเหลือเท่าไหร่ นะครับเก้าลบแปดเหลือหนึ่ง นะครับ เนาะ ลบแปดลบได้เท่าไหร่อย่าลืมสำคัญเลยนะครับเหลือเศษเท่าไหร่ ไม่รู้เหลือเศษเท่าไหร่ไม่รู้เพราะเกิดจากการที่ เอา a บวก b ได้เท่าไหร่นะครับ a บวก b ได้เท่าไหร่แล้วลบได้แปด ลบได้แปดเหลือเท่าไหร่นั่นคือเศษนะครับแต่อย่าลืมว่าต้องใส่ตัวทดด้วย ทดไปอีกหนึ่ง นั่นเอง นะครับเนาะ ทดไปอีกหนึ่ง นะครับเนาะอ่า ทดไปอีกหนึ่งเพราะฉะนั้น นะครับ เราก็จะเริ่มกันตรงนี้เลยอ่าตัวอย่างเดี๋ยวเรามาดูตามตัวอย่างนะครับอ่าตัวอย่าง นะครับ อ่าตัวอย่างนะครับ จงหาผลบวกอ่าจงหาผลบวก นะครับของ หก เจ็ด ฐานแปดบวกกับสอง สามฐานแปดอย่าลืมว่าเราห้ามอ่านหกสิบเจ็ดนะครับห้ามอ่านหกเจ็ดห้ามอ่านยี่สิบสามให้อ่านว่าหก เจ็ดฐานแปดบวกกับสอง สามฐานแปด นะครับดังนั้นอ่าเราก็เขียนวิธีทำเลย ให้เอาหก เจ็ดตั้ง บวกกับ สอง สาม ใช่ไหมครับอ่า เสร็จปุ๊บอ่าเรามาดูเทคนิคของเราเลยว่าดูว่าถ้าในกรณีที่ สองตัวบวกกันเช่นเจ็ดบวกสามบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ถ้าบวกกันแล้ว เกินเจ็ด แสดงว่าเราต้องเอามาทำอะไร เอาตัวตั้งที่บวกกันแล้วได้เท่าไหร่ลบด้วยแปด ลบแปดได้เท่าไหร่เหลือเศษเท่าไหร่ตรงนี้จะเป็นคำตอบและอย่าลืมว่าถ้าเศษสองก็ใส่สองเศษสามใส่สามเศษสี่ใส่สี่และที่สำคัญอย่าลืมทดหนึ่งให้ด้วย นะครับทดหนึ่งไว้อยู่ตัวหน้านะครับอ่า เรามาเริ่มกันนะครับอ่าเจ็ดบวกสามได้เท่าไหร่อ่าขั้นตอนแรก เจ็ดบวกสามได้ สิบ สิบเกินไหมสิบเกินเจ็ด สิบเกินเจ็ดไหมครับ ถ้าเกินเจ็ดทำไงอ่าเกินเจ็ดให้ทำการลบ แปด นะครับสิบลบแปดเหลือเท่าไหร่ อ่าสิบลบแปดคือเหลือ สอง เลขสองนี่แหละ นะครับเราเรียกว่าเศษ และที่สำคัญอย่าลืมทด หนึ่ง นะครับอย่าลืมทดหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเลขสองนะครับ เลขสองจะเอามาใส่ตรงนี้ นะครับเลขสองจะเอามาใส่ตรงนี้ส่วนเลขหนึ่งที่เป็นตัวทดเราจะมาไว้ตรงนี้ครับทดตัวหน้า แบบนี้ นะครับเราก็จะได้ เศษสองอ่าใส่เศษสอง นะครับเศษสองอ่าขอทีเปลี่ยนปากกาเศษสองทดหนึ่ง แบบนี้นะครับอ่าต่อมา ต่อมาตัวที่สองนะครับ ขั้นตอนที่สอง หกบวกสองได้เท่าไหร่ครับ อ่าหก บวกสองได้ แปดใช่ไหมครับหกบวกสองได้แปด นะครับมีตัวทดไหม มีถ้ามีตัวทดบวกไปเท่าไหร่อ่าบวกตัวทดไปอีกหนึ่ง แปดบวกหนึ่งได้ เก้า เก้าเกินแปดไหมครับ เก้าเกินเจ็ดไหมอ่าถ้าเกินให้ทำการลบแปด เก้าลบแปดเนี่ยเท่าไหร่ครับ เก้าลบแปดเหลือหนึ่งแสดงว่าหนึ่งคือ อะไรนะหนึ่งคือ เศษ นะครับแล้วทดด้วย หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราได้ เศษหนึ่งทดอีกหนึ่ง แบบนี้แล้วเราก็ดึงลงมาเลยเป็นหนึ่ง หนึ่ง สองแบบนี้นะครับอ่าจบเรียบร้อยดังนั้น นะครับ หก เจ็ดฐานแปดบวกกับ สอง สามฐานแปด มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อ่าเอาตัวนี้มาตอบครับก็คือ หนึ่ง หนึ่ง สองฐานแปด นะครับอ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่าเห็นไหมว่าการบวกเลขฐานแปดนั้นไม่ได้ยากเลยถ้าเรามีพื้นกับเลขฐานสองอยู่แล้ว ก็สบายไม่ใช่เรื่องยากนั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามายกตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างกันนะครับเนาะอ่า เรามายกตัวอย่างกันอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับอ่าขออนุญาตลบนะครับ นะครับ ลบออก นะครับอ่าอีกหนึ่งตัวอย่างเราจะมาต่อกันเลย นะครับตัวอย่างต่อมาที่เราจะพูดเราก็เริ่มเลย จงหาผลบวกของหนึ่งศูนย์ห้าห้า ฐานแปด บวกกับ สี่ สาม สอง ฐานแปด อ่าวิธีทำเราก็ทำเป็นหนึ่งศูนย์ห้าห้านะครับบวกกับ สี่ สาม สองแบบนี้ นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บอ่าเราก็มาทำเลย นะครับอ่า เราก็ทำการห้าบวกสอง ห้าบวกสองได้อะไรครับห้าบวกสองได้ เจ็ดใช่ไหมครับอ่าเลขเจ็ดเราก็ไม่เกินถ้าเราไม่เกินเราสามารถใส่ เจ็ดเข้าไปได้เลยแบบนี้ นะครับอ่าต่อมา ห้าบวกสาม ห้าบวกสามได้เท่าไหร่ครับ ได้แปด แปดเกินเจ็ดไหมครับ อ่าถ้าแปดเกินเจ็ดทำไงแปดเกินเจ็ดเพราะฉะนั้นให้ทำการเอา นะครับแปดลบแปด แบบนี้แปดลบแปดเหลือเท่าไหร่ศูนย์ นะครับและอย่าลืมต้องทดด้วยทดอีกหนึ่งเพราะฉะนั้นให้เอาศูนย์นะครับมาใส่ตรงนี้ นะครับเลขศูนย์ใส่ตรงนี้ส่วนเลขหนึ่งให้เอามาทดตัวหน้านี้นะครับเนาะทดหนึ่งตรงนี้นะครับอ่าเราใส่ศูนย์เลย นะครับใส่ศูนย์ทดหนึ่ง ต่อมาหนึ่งบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ครับหนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่งแล้วบวกเพิ่มไปอีกสี่เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นหนึ่งบวกสี่มีค่าเท่ากับห้าเพราะฉะนั้นเราใส่ห้าตรงนี้ครับ ใส่ห้าตรงนี้ไปเลยปึ๊บนะครับอ่าต่อมาหนึ่งบวกศูนย์โอ้ได้หนึ่งไปแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะจบเรียบร้อยนะครับดังนั้นนะครับหนึ่งศูนย์ห้าห้าฐานแปดบวกกับสี่สามสองฐานแปดมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดฐานแปดอ่าโอเคเห็นไหมครับว่าตัวอย่างเลขฐานแปดไม่ได้ยากเลยนะครับเนาะอ่าตอนแรกว่าเราจะพูดถึงการเลขฐานสิบหกอ่าเดี๋ยวเราเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไปเราจะพูดถึงเรื่องการบวกเลขฐานสิบหกกันว่านะครับว่ามีการบวกเลขไงก็คือมันมีพื้นฐานจากเลขแปดอยู่แล้วถ้าเลขแปดง่ายเลขแปดเราได้อะฐานสิบหกเราก็ทำได้แหละนะครับอ่าโอเคนะครับก็คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี